แบงค์เอาพักกิ่งลงมาให้หน่อยแบงค์ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ นอนกันหรือยังเอ่ย พี่ริวเพิ่งกลับจากถ่ายรายการ Lady Plaza นะจ๊ะ ก็จะมาแจ้งข่าวดีนะครับ สวัสดีคุณเตือนใจคุณบางออนคุณยะโอ คุณปาตี คุณมินมี คุณเอกลักษณ์ คุณจุนเนอร์ คุณอันนา คุณนัทซี่เด็กวอแล้วไงนะครับ คุณพรอช สวัสดีนะครับทุกคน ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งแต่ก่อนอื่นขอย้ำเตือนนะครับว่าที่วิหารนริยเจ้ากวนอูจะปัดปีชงนะครับ เอ่อเป็นสิ้นเดือนนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด เป็นวันสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะปัดปีชงก็รีบๆแล้วกันนะครับผมนะฮะก่อนอื่นขออนุโมทนานะครับ แจ้งข่าวดีเรื่องโรงเย็นนะครับ โรงเย็นที่เราจะซื้อเพื่อถวายตั้งไว้ที่วัดราชศรัทธาท้ายดอน หรือวัดท้ายดอนที่บางแสนนะครับ ตอนนี้ยอดเงินครบแล้ว คุณผู้ชมระวังกลุ่มมิจฉาชีพด้วยนะครับ ใบ้หวยใบ้หวย ขอใบ้หวยหน่อยนะฮะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสองบาทจุดสามสิบเก้าสตางค์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสองบาทจุดสามสิบเก้าสตางค์ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับนะฮะเอ่อให้เอาผ้ากิ่งมา
อยู่ที่ไหน
หัวเตียงนะครับผมขออนุโมทนาทุกท่านด้วยนะครับ บุญใดที่ทุกท่านได้ทำบุญบ้านหลังสุดท้าย ให้สำหรับศพไร้ญาติ ศพที่ขาดแคลนศพที่เขาจะต้องไม่ได้ตายอย่างน่ากลัวผะอืดผะอม เพราะโลงเย็นก็จะช่วยรักษาศพเขาได้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนี้ให้ทุกท่านเจริญนะครับ พี่ริวขออวยพรเป็นมนต์ภาษาจีนนานอูกวนเซิงตี้จินต้าฉีต้าเปเป่าเย่า ขอพระบารมีองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านเทพเจ้ากวนอู ได้โปรดเมตตา ปกป้องคุ้มครอง ช่วยเหลือทุกท่าน ให้มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ เจริญยิ่งขึ้น การทำบุญลงศพ เป็นการดับทุกข์ เป็นการเผาทุกข์ เผากองกิเลสทั้งหลาย ก็ขอให้ท่านหมดทุกข์ หมดกองกิเลสทั้งปวง ที่เป็นทุกข์อยู่ในขณะนี้ หวังสิ่งใด อันเป็นสิ่งที่สมควร แก่ดวงชะตาที่ควรมี ก็ขอให้เจริญ ได้ตามที่ขอ ตามปรารถนาโดยเร็ววัน ขอสาปแช่ง และขออำนวยพร ให้รวย รวยแล้วรวยอีก รวยยิ่งยิ่งขึ้น รวยตามแรงบุญวาสนา ที่ตัวเองได้สั่งสมมา ใครดวงชะตา ดวงถึงที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งโดยเร็ว ใครมีวาสนาจะถูกหวยสองตัว ก็ขอให้ถูกหวยโดยเร็ว ใครมีโชคลาภที่จะหมดหนี้ ก็ขอให้หมดหนี้อย่างโดยเร็ว ใครมีดวงที่จะมีบ้านใหม่ มีรถใหม่ ขอให้มีเร็วๆ ตามบุญวาสนาที่ท่านควรมี ไม่อยากอวยพรอะไรที่เกินจริง เพราะการอวยพรเกินจริง ถ้าท่านได้มาเร็ว แต่ท่านไม่มีวาสนาที่จะถือครอง ก็อาจจะต้องแลกด้วยคนในบ้าน แลกด้วยสุขภาพ แลกด้วยชีวิต เพราะฉะนั้นขอให้ได้ในสิ่งที่ควรได้สมปรารถนาท่วนทั่วทุกท่านเทอญ ขออนุโมทนาสาธุการนะครับ เอาละครับ ปัดปีชง วันสุดท้ายสิ้นเดือนนี้แล้วนะ นะครับผม วันเสาร์ทุกคนไปเจอพี่ริวได้นะครับ ใครที่จะปัดปีชงนะครับ ยอดเงินร่วมบริจาคซื้อโรงเย็นนะครับ ในนามของสาธุชนทุกท่าน ได้เลข เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสองจุดสามเก้า ตอนนี้ไม่ต้องโอนแล้วนะครับ ปิดการโอนเรียบร้อย แล้วก็ระวังบัญชีหลอกลวง กลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงด้วยนะครับ เรามาถอดความหมายกัน เลขเจ็ดหมายถึงสิ่งมองไม่เห็น เลขเจ็ดหมายถึงสิ่งมองไม่เห็น หรือการเสียสละ เลขเก้าหมายถึงเด็ก เลขหนึ่งคือความคิด เลขสองคือย้ำคิดย้ำทำ จุดสามเก้า เลขสามคือครอบครัว เลขเก้าหมายถึงเด็ก เพราะฉะนั้น สิ่งที่มองไม่เห็น ผมไม่รู้นะว่าคนที่ทำบุญเนี่ยเป็นใครบ้าง แต่ถ้าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องกรรมทำแท้งให้เงินแนะนำพาไป หรือทำเอง ดวงวิญญาณเด็กล้วนอนุโมทนาเพราะเจ็ดเจ็ดนำหน้าหมายถึงการเสียสละหรือการอนุโมทนา เลขเก้าหมายถึงเด็กนะครับดวงวิญญาณทั้งหลายต่างอนุโมทนา ที่ท่านได้สร้างกุศลในครั้งนี้ นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งนั้นกลับไปนะครับเป็นมงคล อันที่สอง ทุกท่านรู้แล้วเนาะว่าพี่หลิวกำลังสร้างหอพระพุทธเมตตา หอพระพุทธเจ้า เพื่อจะเป็นมงคลยิ่ง ในการช่วยเหลือ สุขภาพของสาธุชน เดือนละหนึ่งครั้ง ร่วมกับ คณะ แพทย์ทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอนุ้ย นะครับคุณหมอ เอ่อคเชน นะครับคุณหมอโต นะครับ หลายๆคุณหมอเลย ทั้งแพทย์แผนไทยแผนจีนที่จะมาช่วยคนนะครับ เป็นครั้งประวัติศาสตร์ของวิหารกวนอูนะครับ นี่คือแบบจำลอง พระกิ่ง พระพุทธเจ้า ในมือจะถือดอกบัวนะครับ องค์นี้มาจากมวลสาร ที่ได้การ จานจากพระคุณเจ้าหลายๆวัด นะครับแล้วก็ได้แร่บางไผ่ จากวัดบางไผ่พระอารามหลวง นะครับ นี่คือพระกิ่ง แต่ไซส์จะเล็กกว่านี้นะครับนี่คือตัวอย่าง ให้ดูนะครับ จะเป็นรุ่นเดียวเนื้อเดียว จำนวนจำกัด ทำเพื่อบรรจุเป็นพระกรุในหอพระพุทธเมตตา เพื่อพี่ริวตายไปเป็นอะไรไป วันข้างหน้า วิหารจะได้ มีของมงคลไว้หล่อเลี้ยง นะครับหล่อเลี้ยงวัด เพราะว่าที่วิหาร ไม่มีการเรี่ยไร ไม่มีตู้เปิดรับบริจาค เพราะฉะนั้นอันนี้จะทำเก็บเป็นพระกรุ นะครับผมเป็นเนื้อชนวนมวลสาร ออกผิวแดงดำ เรียกว่าพระกิ่งอริยเจ้ากวนอูรุ่นปราบมาร รุ่นแรกและรุ่นเดียว ไม่มีการผลิตเพิ่มแล้วก็ทำลายบล็อกทิ้ง อันนี้เอามาให้ดูยั่วๆ สวยมากพระหัตถ์ของท่านจะถือ ดอกบัว และปลายนิ้วจะจรดลงดอกบัวหมายถึงผู้ที่ตื่นแล้วชนะมารทั้งปวง หมายถึงให้ท่านชนะ อาถรรพ์ ของไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง นะครับ นี่ ให้ดูเป็นตัวอย่าง จะทำพิธีพุทธาภิเษก วันที่หกเดือนหก สองห้าหกหก วันที่แปดเดือนแปด สองห้าหกหก ซึ่งตรงกับเลขที่อยู่ของวิหาร แปดสิบหก ซึ่งตรงกับตัวเลข กวนอูสูงหกเมตรกวนอิมสูงแปดเมตรห้าสิบ นะครับ นะฮะ นี่ เอาห้อยคอได้งดงามมากนะครับไซส์ห้อยคอนะคะให้ดูยั่วๆไว้ก่อน นะครับผม โอกาสสำคัญ เนาะเพราะนั้นโรงเย็นปิดรับบริจาคแล้วนะครับ โปรดระวังกลุ่มมิจฉาชีพ ที่จะเข้ามาด้วยนะครับผม แล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่าน ที่ร่วมสั่งซื้อแหวนปรับฮวงจุ้ย นะครับ รุ่นรวยอู้ฟู่ ได้อัญเชิญสัตว์มงคลสี่ทิศ ตะวันออกตะวันตกเหนือและใต้ อันได้แก่มังกรเสือขาว หงไฟ นะครับ เต่า เพื่อมาเป็นสัญลักษณ์ปรับฮวงจุ้ยบนร่างกายของเราทั้งสี่ทิศ นะครับผม ไม่ลอก นะครับสวยงาม ใส่ตามนิ้วที่สมควรใส่ นะฮะขออนุโมทนาด้วยสำหรับคนที่ร่วม นะครับหัก สิบเปอร์เซ็นต์ หักค่าใช้จ่ายแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ น้องแบงค์จะทำการมอบเงินสดๆทุกครั้ง เพื่อเอาไปร่วมในการเทพื้น นะครับหรือตกแต่ง ขอพระพุทธเมตตาให้งดงาม นะครับ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านด้วยตอนนี้ใครจะสั่งเนี่ย ต้องรีบนะเพราะว่า ต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ต้องรออีกหนึ่งเดือนเลยนะฮะหมายความว่ารอหลังเมษาไปเลยนะครับถึงพฤษภานู่น นะครับผม เพราะนั้น เมื่อได้มาแล้วพี่ริวต้องไปเข้าพิธีแล้วก็ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมดูนะครับหลังจากทำพิธีซ้ำเสร็จตามความเชื่อแล้วเนี่ยถึงจะส่งแหวนไปให้ทุกท่าน เพราะฉะนั้นรีบนะครับผมนะฮะ อืมส่วนพระพุทธยังไม่มีนะครับอันนี้ให้ดูเฉยๆยังไม่มีนะครับ พระกิ่งองค์นี้ ท่านกวนอูออกแบบงดงามมาก ตรงสังคติเนี่ยจะมีพิมพ์คำว่ากวนกงเป็นภาษาจีนนะครับ เป็นพระพุทธเมตตา นะครับผม เป็นพระพุทธเมตตาอริยเจ้ากวนอูนะครับ นะฮะ ก็ ปัจจุบันพี่ริวสวดมนต์ ลงบนแร่บางไผ่ทุกวัน นะครับก่อนที่จะเอาแร่บางไผ่เนี่ยไปเป็นมวลสารสำคัญ แล้วก็ชนวนมวลสาร จากสถานที่ต่างๆนะครับผม มาให้มาผสมลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีรุ่น ไม่มีรุ่นเขาเรียกอะไรนะรุ่นนู่นรุ่นนี่ไม่มีเพราะเราไม่ทำ business เราทำเสร็จแล้วเราจะบรรจุเก็บใต้ฐานพระ ที่เหลือจะบริจาคเอ้ยไม่ใช่ที่เหลือจะมอบให้คนที่ร่วมสร้าง วิหารทั้งหมด นะครับเหลือเท่าไหร่ ถึงจะเอามาให้ทุกคนเช่า พี่ริวมีปัญญาทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น มีจำนวนจำกัด มีการตอกโค้ดตอกรหัส ชัดเจนว่าเป็นพี่ริวสร้าง เผื่อวันหนึ่งพี่ริวตายไป นะครับ พระที่อยู่ในกุ ก็จะได้มีประโยชน์ต่อวิหาร พี่ริวไม่อยากให้คนที่มารับช่วง หรือสืบทอดต่อในอนาคตเนี่ย เปลี่ยนให้วิหารกลายเป็นพุทธพาณิชย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ริวจะทำทุกอย่างให้เสร็จในตอนที่มีชีวิตอยู่ วิหารนริยเจ้ากวนอู วิหารกวนอิม หอพระพุทธเมตตา ขอประกาศข่าวดีนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาบนเนื้อที่สองไร่ ไม่มีหนี้แม้แต่บาทเดียว ล้วนเกิดจากความศรัทธาของทุกท่าน ล้วนจากจิตเมตตาของทุกท่าน เพราะฉะนั้น เราจึงใช้คำว่า กล้าคำว่าหมดหนี้เพราะเราเริ่มต้นจากศูนย์บาท เริ่มต้นจากเงินที่ไม่มี แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาเพียง สองปี เรามีที่ดินสองไร่ ภายในระยะเวลาไม่เกินสองปี สร้างตึก กวนอูเสร็จภายในหกเดือนกวนอิมเสร็จภายในหกเดือน นะครับผม นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงบอกว่า มันเป็นความมหัศจรรย์สำหรับพี่ริวมากจึงเรียกว่า ทันใจ เพราะฉะนั้น ปีเสียนี่มีคนบอกได้รับแหวนแล้วสวยมากใส่อาบน้ำใส่อะไรได้เลยนะครับไม่ลอกไม่ดำนะฮะ นะครับแล้วก็ ไม่มีหนี้ ตึกกวนอิมเนี่ยเรามอบให้แผ่นดิน นะครับ เรามอบให้แผ่นดิน บนหน้าผากองค์สูงแปดเมตรห้าสิบ ประดับด้วยเพชรแท้ห้ากะรัตล้อมด้วยเพชร เบลเยียม คัดเหลี่ยมอีกแปดสิบสองเม็ดน้ำเก้าเจ็ด องค์ โพธิสัตว์กวนอิมองค์ประธาน ที่อยู่ใน หอพระพุทธอ่าหอพระโพธิสัตว์กวนอิม ประดับด้วยเพชรทองคำ ทับทิม บุษราคำ ไพลินซีลอน แล้วก็ทับทิมพม่าแท้ หยกพม่าแท้ นี่เราก็มอบให้แผ่นดิน องค์พระทุกพระองค์ในตึก กวนอู ประดับด้วยทับทิม และหยกแท้ตรงหน้าผากตรงอุณาโลม ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ย วิหารไม่มีหนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกิดขึ้นได้เพราะความเมตตาของทุกท่าน เกิดขึ้นได้เพราะว่าทุกคนนั้น เชื่อถือ เพราะพี่ริวไม่เคยร้องขอ ไม่เคยบอกว่าต้องมาบริจาค แม้กระทั่งทุกวันนี้ถ้าใครไปวิหารก็จะเห็นว่า สร้างหอพระพุทธเมตตาเนี่ย เรายังไม่เคยติดป้ายขอเงินใคร เราสร้างไป ใครเห็นเราอยากร่วม ก็เดินมาบอก ตามแต่กำลัง อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น นี่ล้วนแล้วแต่เกิดจากความเมตตาของสาธุชนทุกท่าน คิดก่อน ก็ตื่นก่อน เรารู้ว่าเราเหนื่อยกับชีวิตมาเยอะ เรารู้ว่าในโลกนี้ทุกข์มากกว่าสุข เรารู้ในทุกวันนี้ คนเป็นเพิ่มขึ้นคนตายก็ไม่ต่างกัน ทุกวันนี้ภัยพิบัติ จิตใจคน ทำให้คนตายเนี่ยดังใบไม้ร่วง มันไม่มีใครบอกได้ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะอยู่ได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุโมทนาทุกท่าน ที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจ นะครับเดี๋ยวเรื่องโรงเย็นพี่ริวประสานกับทางสุริยาหีบศพเรียบร้อยแล้วเนี่ย เออ พี่ริวจะแจ้ง เพื่อให้ทุกท่านที่เดินทางสะดวกหรือใครอยู่ใกล้บางแสน ไปร่วมมอบ ไปร่วมมอบโรงเย็นด้วยกันไปดูในสิ่งที่ท่านสร้าง ไปอนุโมทนาที่ท่านทำ เพราะมันคือสิ่งที่ทุกท่านทำไม่ใช่ผลงานพี่ริว พี่ริวเป็นแค่สะพานมาบอก แต่ทั้งหมดทั้งมวล คือใจของท่านที่มีความเมตตา มีความดีที่ล้นเหลือ มีความเชื่อ ในบาปบุญและคุณโทษ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจากใจ ที่เชื่อใจเด็กคนหนึ่งที่คุณไม่เคยรู้จัก เชื่อใจเด็กคนหนึ่งที่ไม่ยอมดูดวงให้คุณ เชื่อใจเด็กคนหนึ่งที่ ไม่พยายามทำตัวเป็นข่าว เชื่อใจเด็กคนหนึ่งที่ เดินอยู่ในแง่ของศาสนาอย่างเงียบๆไม่ทำตัวเด่น ไม่ทำตัว อะไรเพื่อเรียกศรัทธา เราปฏิบัติ เพราะเราเห็นทุกข์ เราตื่นจากทุกข์ได้เร็วกว่าคนอื่น เราก็ อยากให้คนอื่นได้เห็นคุณค่าชีวิต ให้ได้ตื่นจากทุกข์เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณผู้บริจาค ทุกท่าน ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางทำความดีด้วยกัน หวังว่าเราจะจับมือกันต่อไป อย่างเหนียวแน่น ถ้าพี่หลิวตายวันไหนพี่หลิวก็จะอยู่คุ้มครองทุกคน สิ่งที่พี่หลิวทำไว้ของมงคลที่พี่หลิวมีทั้งหมด ที่คุณได้ไปเก็บไปเถอะ วันที่พี่หลิวไม่อยู่แล้วเนี่ย จะมีประโยชน์กับพวกคุณมากๆใจพี่หลิวอยู่กับสาธุชน ได้แต่ไหว้พระขอพร ให้ท่านน่ะ ช่วยผลักดันและเกื้อหนุน ยามที่ดวงชะตาของทุกท่านเนี่ย ถึงวาสนาตัวเองที่ได้ทำมา ก็ขอให้วาสนานั้นตอบสนองท่านเร็วๆ พ้นทุกข์เร็วๆมีชีวิตที่ดีขึ้นเร็วๆแต่ทุกท่านก็ต้องรู้จักคิดด้วยนะ เมื่อชีวิตดีขึ้นอย่าหลงละเลง รู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักคิด รู้จักต่อยอด ยามไม่สบาย ก็อย่าจมอยู่แต่ความทุกข์ ยามไม่สบาย เราต้องหาเหตุแห่งทุกข์ให้เจอ เราอย่าคิดว่า หมอช่วยได้ทุกอย่าง คุณหมอเนี่ยท่านช่วยเราได้ทางร่างกาย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกำลังใจคือตัวเรา พี่หลิวไม่ใช่ไม่ป่วย พี่หลิวไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่า ไม่ได้ทรมาน พี่หลิวก็เคยป่วยเคยทรมาน แต่หมอบอกว่าหมอช่วยได้แค่ร่างกาย แต่สุดท้ายแล้วจิตใจอ่ะต้องลุกขึ้นสู้ เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ลุกขึ้นสู้ สู้กับอะไรก็ได้ที่ทุกท่านคิดว่ามันเป็นทุกข์ ชนะมารเนี่ย ก็คือชนะสิ่งที่เราทุกข์อยู่ในตน ชนะคนอื่นเราชนะได้ เราทะเลาะกับคนอื่นเราเถียงชนะได้ แต่สุดท้ายใจเราเป็นสุขหรือเปล่า ถ้าใจเราไม่เป็นสุข อยู่บนความเครียดแค้น อยู่บนความทุกข์ ต่อให้คุณชนะก็ไม่มีความหมาย เพราะคนที่สุขได้อย่างแท้จริงคือคนที่รู้จักคุณค่าชีวิตแล้วใช้ชีวิตทุกวันให้มีความหมายกับคนที่รัก เราเรามีเวลากินข้าวกับคนในครอบครัวบ้างไหม เรามีเวลาได้ดูหนัง หัวเราะกับคนในครอบครัวหรือเปล่า เรามีเวลาได้กินได้เที่ยวกับคนในครอบครัวไหม หรือเรามีแต่คำพูดว่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน รอสงกรานต์ รอตรุษจีน รอปีใหม่ รอมีตังค์ ถ้าเราใช้คำว่ารอ วันหนึ่งคุณอาจจะไม่ทัน วันหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้อยู่ หรือวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้อยู่ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวล ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับสิ่งที่เป็น เราจะอยู่ในฐานะอะไร เราก็จะอยู่ในอาชีพอะไร เราค้นพบความทุกข์ เราก็เจอสุขในทุกข์ที่เรามองเห็นได้ เพียงแต่ อย่าเอาสายตาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ถ้าเรารู้ว่าตูดเราขี้ได้แค่ไหนอ่ะ เราก็อย่าไปขี้ให้ใหญ่ตามช้าง ไม่นั้นตูดมันจะ ขาด เลือดมันจะทะลัก แล้วมันจะตาย ความหมายนี่คือ รู้ว่าเรามีกำลังแค่ไหน เราก็สุขอย่างที่เราเป็น อยู่อย่างที่เรามี แล้วก็ขยันมุมานะ เก็บหอมรอมริบ บังคับตัวเองให้ได้ เดือนหนึ่งจะต้องมีเงินเก็บ เก็บเดือนละร้อย สองร้อย สามร้อย ทุกวันนี้พี่ริวก็ยังต้องทำตามที่ท่านกวนอูสอนมาโดยตลอด ต้องมีเงินเก็บทุกเดือน พอสุดท้ายแล้ว คนที่ดูแลชีวิตเราได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง คือเงินในกระเป๋าเราเอง บางทีเราหวังคนอื่นเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เราอ่ะ มันก็คงไม่มีใครมาเช็ดให้เราได้ดีเท่าที่เราจ่ายตังค์ ถ้าอยากให้คนใกล้ตัวรักเรา เราก็เก็บเงินไว้ซะ วันหนึ่ง ถ้าเราเป็นอะไรเราก็ให้คนที่กตัญญูกับเราที่สุด นั่นแหละ คนที่จะดูแลเราได้ดีมาก นะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดีหมดนะทุกศาสนาแหละครับ พระทุกอันของฮวงจุ้ยดีหมดแหละแต่คุณได้ไปแล้วคุณเคยศรัทธามันไหม เคยมีความเชื่อพลังความเชื่อของตัวเองอยู่กับสิ่งตรงนั้นไหม รูปปั้นทั้งหลายเนี่ยก็เกิดจากไม้เกิดจากดินเกิดจากโลหะ ความศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้ามันขาดศรัทธาของคนที่ทำถ้าคนคนหนึ่งไม่ศรัทธาในผลงานของตัวเอง งานนั้นก็ไม่มีความหมายไม่มีมูลค่า พระหรือของฮวงจุ้ยที่คุณได้ไปอ่ะคุณเคยศรัทธามันอย่างจริงจังไหมหรือคุณศรัทธาเพราะแฟชั่น คุณได้แหวนพี่ริวไปอ่ะคุณเคยสวดทุกวันไหม เคยบอกไหมเอามาเคาะหัวเนี่ย ขอให้ได้เงินสำเร็จตามปรารถนา ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ตามปรารถนา ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายล้วนเกิดจากการได้รับการกราบไหว้จากมนุษย์และแรงศรัทธาจากมนุษย์ เพราะฉะนั้นจงทำตัวเอง ให้มีพลัง ศรัทธาในสิ่งที่เคารพนับถือไม่เปลี่ยนแปลง ยึดมั่นในสิ่งที่ศรัทธา อย่าหลากหลายจน หาตัวเองไม่เจอว่าเราศรัทธาอะไร พ่อแม่มักจะถามเราหรือตัวเรามักจะถามลูกเสมอว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร เราจะไม่พอใจทุกครั้งที่เด็กตอบว่ายังไม่รู้ เหมือนกันเราเคยถามตัวเองไหมว่าเราศรัทธาอะไรและเราแน่วแน่กับอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกัน ท่านจะช่วยประทานให้ก็ต่อเมื่อคุณมั่นคงในศรัทธาในสิ่งที่ทำ เพราะฉะนั้นจงศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในอาชีพที่ทำ รู้จักเก็บ แล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่เคารพนับถือ ยึดเหนี่ยวให้มั่น ดำเนินด้วยสติและปัญญา ชีวิตจะดีขึ้นมากๆจงจำคำนี้ไว้นะ บางคนบอกพี่ริวพูดได้สิในวันนี้พี่ริวประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่เคยเห็นพี่ริวตอนที่ ไม่ประสบความสำเร็จ คุณไม่เคยเห็นตอนที่พี่ริวต้องอาศัยคนอื่นเขาอยู่ คุณไม่เคยเห็นตอนที่พี่ริวต้อง ทำงาน หามรุ่งหามค่ำหาเงินเหมือนกัน คุณไม่เคยเห็นตอนที่เรากลัววิหารไม่เสร็จ ทั้งขายเพชรขายของไลฟ์สด ทำนู่นทำนี่ทุกอย่าง คุณเห็นณวันสำเร็จแล้วคุณก็บอกว่าโถ แล้วก็เปลี่ยนวิธีคิด ถ้าเดิมเราทำอยู่แล้วมันไม่เติบโตขึ้นแปลว่าวิธีคิดเดิมมันผิด คุณก็ลองเปลี่ยนเป็นวิธีคิดใหม่ เพื่อให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละ คงจะเพียงพอสำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะฮะ ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับผมสำหรับการบริจาคโลงศพนะครับโลงเย็น ก็ครบตามจำนวนแล้วนะครับใบหวยอีกรอบหนึ่งนะฮะ เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งสองจุดสามเก้า สามเก้าก็น่าสน หนึ่งสอง หนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้ เจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้ นะครับผม อ่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอย่าลืมนะวิหารนฤเจ้ากวนอูนะครับ ปัดปีชงวันสุดท้ายแล้วนะครับผม สิ้นเดือนนี้ แล้วก็ถ้ามาแล้วไปดูหอพระพุทธเมตตาด้วยนะครับตอนนี้ ฐานรากเสาผนัง นะครับเสร็จหมดแล้วนะ ก่อก่อเรียบร้อยแล้วนะครับกำแพงล้อมรอบเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นรวดเร็วครับ ทุกอย่างที่คุณทำจะทันใจ เมื่อไปที่วิหารแล้ว เคล็ดลับเดียวคือบนด้วยสุรา สุรายี่ห้ออะไรไปดูเอาเอง มีคนสำเร็จเพราะใจเขาศรัทธา คุณต้องไปด้วยศรัทธาอย่าไปเพราะความเชื่อว่าเขาบอกว่าดี ต้องไปเพราะแรงปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดี ในการมาขอพร โอเค บ๊ายบายค่ำคืนนี้มีความสุขมาก ขอให้มีความสุขนะครับบ๊ายบาย 南无关圣帝君大慈大悲保佑ขอให้ท่านเทพเจ้ากวนอู มีมหาเมตตามหากรุณา ช่วยเหลือให้ทุกท่านมีชีวิตดีขึ้น บ๊ายบาย ฝันดีครับ